ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนั่นเองนะฮะก็ในวันนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับเกม Open World หรือว่าเกมท่องโลกกว้างที่สามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นแล้วก็เป็นเกมที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นเกมฟรีเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับใครที่มองหาเกมเล่นกับเพื่อนแล้วก็เป็นแนว Open World อยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยคลิปนี้จะรวบรวมเกมมันๆเกมสนุกสนุกไว้เล่นกับเพื่อนให้ท่านผู้ชมได้ไปโหลดเล่นกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์นะครับเพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look in your eyes.
สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Undawn นั่นเองนะครับใช้ Unreal Engine ในการพัฒนาอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับเป็นเกม Open World แนวเอาชีวิตรอดแล้วก็สู้กับซอมบี้นั่นเองนะครับเนาะก็ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องตัวเกมก็จะมีระบบต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะๆมากมายนะครับก็ตั้งแต่ระบบการไปทำ quest นะครับระบบการแต่งปืนระบบการแต่ง skin ปืนระบบการเกรดตัวละครของเราก็มีระบบ craft ของของก็มีเหมือนกันนะครับเนาะส่วนใหญ่เกมนี้จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วก็เป็นแนวสไตล์ซอมบี้ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับเกมนี้เปิดให้ทั้งตัวของ Android iOS แล้วก็ พี ซี ด้วยนะครับ เกมที่ทำออกมาคล้ายๆตัวของ Minecraft กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Mini World Create นั่นเองนะครับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ map ได้ตามที่เราต้องการเลยเพราะว่าตัวเกมจะมี map ที่ทำให้เราเนี่ยสร้าง map ได้อิสระแล้วก็สามารถไปแชร์กับผู้เล่นหรือว่าไปแชร์กับเพื่อนมาเล่นในห้องเราได้ด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดเอาชีวิตรอดให้เราไปประจนภัยกันด้วยนะครับใครที่เบื่อสำหรับการสร้างสรรค์หรือว่าใครที่อยากเอาชีวิตรอดก็สามารถลงไปเล่นกันได้ตัวเกมจะมีการอัปเดตทุกๆเดือนแล้วก็จะมีภารกิจหรือว่า map ใหม่ๆให้เราได้ไปเล่นกันด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้แต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการแล้วก็มีมินิเกมให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับจะเป็นการวิ่งแข่งกันนะครับเกมแก้ไขปริศนาเกมยิงกันก็มีเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมจะรับรองระบบภาษาไทยด้วยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็ได้ test beta ไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ Dawnland นะครับสำหรับตัว Dawnland นะครับจะเป็นเกมแนว Survival อาร์ พี จี แล้วก็ Open World เข้าไปด้วยคือผสมเยอะมากๆในตัวเกมนี้นะครับตัวเกมนี้จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเราเนี่ยสามารถครับของครับของสร้างบงสร้างบ้านเปิดเสาล่าสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ดำรงชีวิตอยู่ภายในเกมนั้นให้ได้ยาวๆนะครับเนาะตัวเกมก็จะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สามารถเดินหน้าทำ quest ไป เรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามเลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเพราะว่ากินสเปคโคตรๆนะฮะสำหรับเกมนี้เนาะ ภาพมุมในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ สาม นั่นเองใครที่ต้องการก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะที่มีชื่อว่า Tower of Fantasy นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้บริการทั้งมือถือแล้วก็ฝั่ง พี ซี ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ พี จี ที่อยู่ในธีมแนวไซไฟไซไฟหน่อย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับหรือก็ตัวเกมก็ยังมีโหมดอื่นนอกเหนือจากเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยเพราะว่าตัวเกมมันตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกไอเทมหรือว่าสวมใส่ไอเทมได้มากถึง สาม ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดก็จะมีธาตุแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีการแพ้ธาตุของเกมนี้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีระบบธาตุที่จะเข้ามาก็เช่นพวกระบบธาตุจะเป็นไฟน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่จะมีการแพ้ทางกัน แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเลือกเล่นว่าจะเอาธาตุแนวสไตล์แนวไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะก็จะมีระบบการสุ่มกาชาปองด้วยนะเพื่อจะได้ไอเทมต่างๆมาสวมใส่ให้แก่ตัวละครแล้วก็มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้แล้วก็ภาพเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพมองสไตล์บุคคลที่ สาม แล้วก็ภาพมันจะออกแนวสไตล์อนิเมะนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับเป็นเกมที่โดนใจคนแล้วก็เป็นเกมที่อินดี้แล้วก็เป็นเกมสายชิลอย่างเกมที่มีชื่อว่า Sky Children of the Light นะครับตัวเกมนี้เปิดตัวมานานแล้วนะครับแต่ว่าคนเล่นก็ยังเยอะอยู่เพราะว่าตัวเกมมันจะมีความน่ารักเล่นง่าย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะไม่มี quest ตายตัวก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเดินไปไหนหรือว่าจะไปทำภารกิจอะไร ซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถไปเจอผู้คนที่สามารถเล่นในด่านนั้นๆได้นะครับก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างจะมีภาพกราฟิกที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ภาพมในการเล่นตัวละครต่างๆ ก็คือทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะตัวเกมที่มีชื่อว่า Albion Online นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผสมแนว Survival ผสมแนว Sandbox แล้วก็ผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มด้วยก็คือเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็ระบบตัวเกมค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งระบบที่เราเนี่ยสามารถไป dungeon ได้ หรือว่าสามารถสร้างบ้านได้ หรือว่าสามารถทำฟาร์มได้ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันแล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีระบบการเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ระบบกิลด์ระบบสงครามระหว่างทวีปก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับ quest ตอนนั้นเขาจะให้เราไปเล่นตัวไหนนะครับ แล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยมันไม่ได้สวยจนเกินไป มันจะออกแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะสำหรับใครที่ว่าจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเพราะเกมนี้ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆเลยนั่นเองนะ เกมหนึ่งที่เป็นเกมในตำนานแล้วก็คนเล่นเยอะตลอดกาลอย่างเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok X Next Generation นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมในเครือของ Ragnarok เองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของอาชีพต่างๆ ที่เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลักๆภายในเกมก็คือตอนเราเล่นแรกๆอาจจะยังไม่มีอาชีพนะครับเมื่อเราเล่นไปถึงเลเวลระดับหนึ่งถึงจะเลือกอาชีพนั้นได้ แล้วก็ตัวเกมตอนนี้ก็มีอาชีพใหม่เข้ามาให้เราได้ไปเล่นกันเรื่อยๆนะครับตัวเกมเนี่ยก็ยังมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับมีการอัปเกรด skill มีการอัปเกรด status ด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมจะมีระบบภาษาไทยให้เราได้เลือกเล่นกันด้วย ตัวเกมนะครับก็จะมีการเปิดกาชาปอง การขายของในตลาดก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะปล่อยบอทให้บอททำก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบ life skill ที่เราเนี่ยสามารถเล่นนอกเหนือจากการไปฟาร์มมอนฟาร์ม monster ก็ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นการปรุงอาหารตกปลาใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่มีชื่อว่านิโนคุนิตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากมาย เพราะว่ามันจะใช้ตัวของ Unreal Engine ในการเล่นเลยนะครับคือคือแบบภาพอลังการงานสร้างมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นอยู่ ห้า ตัวละคร แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเลือกเพศได้มันจะ fix เลยให้เราเลือกเล่น แต่ว่าตัวเกมจะสามารถแต่งหน้าแต่งชุดตัวละครได้นะครับ แล้วก็แต่ละสายตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับภาพมวลในการเล่นเกมนี้นะครับสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยว่าภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆ เกมนะครับมีระบบ auto มีระบบอัปเกรดหรือว่ามีระบบ skill ต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ เกมนี้มีให้โหลดใน store ไทยแล้วก็รีบไปโหลดรีบไปเล่นกันได้นะครับผม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็เป็นเกมในตำนานอีกอย่างเกมที่มีชื่อว่า Black Desert Mobile ซึ่งเกมนี้เปิดให้บริการทั้งตัวของ พี ซี แล้วก็ Android ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีความน่าเล่นมากๆ ซึ่งอาจจะเป็นตัวของเพื่อนก็สามารถเล่นได้ แล้วก็อาจจะเป็นตัวของ quest ต่างๆ ก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแม้กระทั่งตัวของอาชีพเองก็มีการอัปเดตให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะเลย แต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยเนาะมีการอัปเกรดนะครับ มีการสวมใส่ของต่างๆ เก็บ item ต่างๆ ตีบอสไล่ล่าบอสก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเล่นกันนะครับก็เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็กินสเปคโคตรเลยนะครับ อาจจะเทียบเท่าตัวของ Genshin Impact ได้เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เกมที่กินสเปคกันบ้างนะ เกมนี้จะมีชื่อว่า Liberation M นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว เอ็ม โอ ที่ประจนภัยในโลกแฟนตาซี แล้วก็เป็นเกมที่กินสเปคมากๆนะครับท่านผู้ชมมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะครับ ตัวเกมค่อนข้างจะให้เราเนี่ยไปตะลุยโลกกว้างนะครับ เราเนี่ยจะทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราดู แล้วก็ตัวเกมจะมีคลาสต่างๆให้เราเลือกเล่นกัน ห้า คลาสเลยทีเดียวนะครับ มีระบบการอัปเกรดนะครับ มีระบบการจีบสาว เอ็น พี ซี ภายในตัวเกมด้วย แล้วก็จะมีระบบ life skill ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถเล่นกันได้เลยนะครับเนาะ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว Open World แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชม ไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม